สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะมา Review S S F Figuarts Shinkocchou Seihou Evil Tiga นั่นเองนะครับแกะกล่องกันเลยจ้า แกะก่อนนี่ เปิดมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเลยนะครับ กล่อง iPhone อ่าใครๆก็แซวว่ากล่อง iPhone นี่ด้านหน้า Evil Tiga นะนี่ข้างๆ นี่ Evil Tiga ด้านหลังนี่ โพสท่าได้ประมาณนี้ action ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ มีลำแสงมาให้แล้วก็นี่ สามารถเอามาปะทะกันได้นะครับ Evil Tiga นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เรามาเปิดกันเลยนะครับ ริบเปิดข้างในมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้คู่มือนะครับ อ่า นี่ มือมีมาให้เจ็ดคู่ นะครับ วิธีเปลี่ยน Color Timer ที่ถูกต้อง นี่ ขยับยังไงอะไรยังไงประมาณนี้วิธีเปลี่ยนมือนะ นี่ ลำแสงต้องเปลี่ยนประมาณนี้ อ่า นี่ เอามาปะทะกันได้ครับ นี่อันนี้ของทีก้า อันนี้ของ Evil Tiga นะ มาเปิดดูข้างในกันเลยครับ นี่ เปิดออกมา แป๊บมันจะมีสองชั้นนะ นี่สองชั้นนี่ โอ้ accessory ให้มาแบบ จัดเต็มจริงๆนะครับ อ่ะนี้สำหรับตัวตัวหุ่นนะ ก็เข้าใจคิดนะ คือซ้อนกันแบบนี้เลยนะ เออ นี่มือมีมาให้เยอะมาก Color Timer สีแดง อันนี้เอฟเฟกต์ยิงยิงลำแสงของ Evil Tiga นะ อันนี้แบบเอาไว้สำหรับทำท่าแบบปะทะกันนะ อย่างที่เห็นในคู่มือเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนครับสำหรับ accessory นะครับ นี่ เป็นไงจัดหนักจัดเต็มเลยคุณพี่ อ่าอันนี้ ตัว Evil Tiga นะครับ นะครับ เรามาดูกันที่ตัวหุ่นกันก่อนเลยนะครับ Evil Tiga นะครับ ก็แน่นอนครับ จะอ้างอิงมาจากชุดสูท Actor จริงๆเลยนะครับ เพราะด้วยที่เป็น เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ นะ อ่า เรียกง่ายๆ สองจุดศูนย์ ก็ตัวหุ่นนะครับ ก็จะเน้นไปทางสีเทาเป็นหลักนะ รองลงมาก็สีดำ แล้วก็มีสีแดง อืม แล้วก็มีสีทองกันเล็กน้อยนะครับ อ่า นี่ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ สวยนะ สวยงามมาก ย้ำนะครับ ทำมาจากสูตร Actor จริงๆเลยนะครับ นะ สวยมากอะบอกเลย อ่ะ ตรงนี้เป็นยาง ก็ ด้วยความหวังดีอย่าไปจิ้มมันเยอะนะ นี่ด้านข้าง อันนี้ด้านข้างนะครับ อ่า ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังก็เท่นะ นี่ก็พื้นฐานการขยับก็เหมือน S S F Figuarts ทั่วไปเลยนะ อ่า นี่วิสาสะเปลี่ยนมือให้เลย ก็เดี๋ยวมาลองขยับกันเล็กน้อยนะครับ ก็พื้นฐานการขยับทั่วไปก็เหมือน S S F Figuarts ปกติเลยนะ อ่า ตรงนี้แหกได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้หมุนได้ อ่า เข่าสามารถ งอได้ประมาณนี้ นะครับ อืม แขนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตรงนี้สามารถ ขยับได้ปึ๊บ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 อ่า ตรงนี้ก็สามารถได้ประมาณนี้เลย อ่า มือก็สามารถ แหกได้ประมาณนี้ โอเค เพื่อให้ความสมสมจริงนะ ก็ไหล่ก็กางได้ประมาณนี้ สุดประมาณนี้นะครับ เออ ก็โอเค ก็ ไหนๆก็ขยับแล้วก็ขอสักหน่อยแล้วกัน อ่า ฮ่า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  แสงสว่างจ๋า เอ๊ ฟินเฟนกันไปจ้า วิธีเปลี่ยน Color Timer นะครับ ก็คือให้งัดตรงนี้ออกมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ให้เอาด้านนี้แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ให้ตรงรูแค่นั้นเอง โอเค ได้ละ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็รีวิวทั้งทีนะครับ ก็ต้องมี วางคู่กับ S S F Figuarts Ultraman Tiga Multi Type นะครับ น่า นี่คู่ปรับ ตอนที่ สี่สิบสี่ เลยนะ เป็นไงครับ ฟินกันไหมล่ะ ก็จะพยายามเน้นรูปถ่ายให้เยอะที่สุดแล้วกันนะ ทำเท่าที่ทำได้นะ ก็ คือ แนะนำว่าคุณต้องมี S S F Figuarts Ultraman Tiga ก่อนนะ แล้วค่อยมา มีตัวนี้ต่อ มันจะเป็นอะไรที่แบบต่อเนื่องกันนะ เพราะว่าถ้ามีถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ มันจะไม่มีความต่อเนื่องนั่นเองเนาะ เพราะนี่ก็แค่น้ำจิ้มเท่านั้น เดี๋ยวจะมี ทีเด็ดหลังจากนี้นั่นเอง อันนี้คือชิ้นส่วนลำแสง ท่าไม้ตายของ Evil Tiga นะครับ ก็คือ มันจะมาแบบนี้เลยนะครับ มือจะต้องเอามาเสียบกับ อันนี้อีกทีนะ ก็เหมือนกับ เอส เอส เอฟ Figuarts ของ Tiga เลยนะ แล้วเราจะต้องเอามาใส่แบบนี้ ใส่ตรงล็อกนะ เนี่ยงานยากเลย อ่า ได้ละ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมา ต้องจัดท่าทางให้พอดีพอดีนะ เนี่ยงานยากของจริงอ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค นี่แหละ นี่แตนแตน Evil Shot เอามาวางนี่ปะทะแบบนี้เลยครับ ก็ อันนี้คือชิ้นส่วน part ที่แถมมาให้เพื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เลยนะครับ นะ ก็เอาไว้เล่นเนี่ย ปะทะกันนะ แต่ก็ งานยากแน่นอนครับ เพราะว่าคุณจะต้องจัดตำแหน่งให้พอดีแค่นั้นเองนะ โอ้โห พูดเลยว่านี่คืองานหินที่สุดเลยนะ แล้วต้องเสียบให้ตรงด้วยนะ ถ้าไม่เสียบไม่ถูกก็คือจัดไม่สวยแค่นั้นเอง นะนี่ฮะ กว่าจะเสียบเข้ากันได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ก็ คือต้องแบบ จัดให้พอดีเป๊ะแบบนี้เลยครับ แล้วโดยที่ชิ้นส่วนอะลำแสงอะมันหนักอยู่แล้วครับ มันจะทำให้ตัวหุ่นนะครับ รับภาระไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะจัดตั้งแต่ละทีนี้คือต้องหาอะไรมาลองก่อนนะ เออ แต่พอมาเสียบด้วยกันได้แล้วแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้เกิดความ balance กันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีก้าเนี่ยจะจัด ท่ายากนิดนึงนะ เพราะว่าเดิมทีตอนที่ผมรีวิวก็จัดท่ายากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาศัยมุมกล้องเอาแล้วเนี่ย นี่เป็นไง ฟินไหมล่ะ แล้วก็ด้วยชิ้นส่วนนี้ครับ บอกเลยนะครับว่ามีความแหลมมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปเล่นมั่วซั่วนะ โดน จิ้มขึ้นมาแอนตาซินไม่จ่ายเด้อ บอกไว้ก่อนเลยครับ เตือนแล้วนะ อ่า ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการ Review S S F Figuarts Shinkocchou Seihou Evil Tiga นะครับ ส่วนตัวนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ ก็ออปชั่นให้มา accessory ต่างๆ เรียกว่าสมเหตุสมผลจริงๆ สมน้ำสมเนื้อมากนะครับ เอฟเฟกต์ก็โอเคดูดีมาก ดูดีมีราคาเลยนะ การขยับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่อาจจะมีบางจุดที่แบบค่อนข้างหลวมนิดนึงนะ แต่ก็ช่างเถอะ อย่าไปขยับมันมากก็แค่นั้นเอง ส่วนตัวเนี้ยให้ไปเลยครับ สิบเต็มสิบคะแนนไม่มีหักเลยนะ อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าลำแสงอ่ะมันจะเสียบยากกับตรงที่เป็นเอฟเฟกต์แค่นั้นเองนะ ก็คือถ้าเสียบมั่วไม่ได้นะต้องเสียบให้ตรงตำแหน่งด้วยนะ ก็พอมา เอามาคู่กันอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันดูฟินฟินมากเลยเนาะ โอเค นี่คือหนึ่งคู่ปรับของทีก้าเลยนะเรียกว่า สตูตัวฉกาจเลยก็ว่าได้เนาะก็ เป็นไงอะฟินไหมล่ะนี่เอามาวางคู่กัน ก็ โอเคครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเลยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ